มาทางผมแน่เลยอะ
อยู่ข้างบนเหรอ
ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันไม่เห็น
ไม่รู้ไม่เห็นปั่นอยู่ ปั่นอยู่ข้างล่าง
ไม่เห็นอ่ะ ไม่ถ้าข้างล่างมันมันอยู่กูได้ยินเสียงหัวใจอ่ะมันต้อง มันต้องแบบมันต้อง
ได้ยินเหมือนกันแต่ไม่รู้อยู่ไหน
มันต้องแมวเด้งดิ ถ้ามันอยู่ข้างล่างนะ
มาทางกู
จะมาทางผมนะ
โอ้ยกับกูนี่เอง
ข้างล่างเหรอ
เรียบร้อยข้างล่าง
โอ้ยเฮียแล้วทางตรงไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่ข้างหน้าฉันเลยค่ะ
ทางตรงแบบทางตรงพอดี
ทางตรงด้วย หนียากแบบนี้หนียาก
มีคนรอช่วยไหมคะ เครื่องกูจะเสร็จแล้วอยู่ข้างหน้าโล่เนี่ย
มีแต่ว่า
โอ้โห โยนไปนู่นเลยเหรอ
ไม่ได้โยนเพื่อนมันอยู่กูนี่แหละ
หมายถึงว่าอุ้มไปนู่นเลยเหรอ
มันอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้อยู่ข้างหน้านี่อยู่เลย
มันก็ไม่ได้ไกลนะเพื่อน
ใครปั่นอยู่ห้องนี้เนี่ย
ไอ้บันเนี่ย
กูปั่นทิ้งไว้แต่ละอันแม่ง
มาแล้วไอ้เชี่ยมาแล้ว
ข้างล่างข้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 าง ชิบหายอยู่ข้างล่าง ชิบหา
มันอยู่ข้างล่าง
ย
ก็ตกลงไป
ชิบหายดันเสือกล่วงลงมาอีกกู
มีเจมส์กำลังวิ่งมา
เฮ้ยระวังทางนั้นข้างบน
โอ้โห พี่ พี่
ไอ้เชี่ยทางทางโคตร
โลไปรอช่วยเจมหน่อยดิ
ได้ มันไปไหนวะเพื่อน
อยู่ข้างบนไล่พี่อยู่มาเร็วด่วนด่วน
กำลังไป
ด่วน
ด่วนแล้วเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วลงเลยนะ เสร็จแล้วลงเลย เพราะพี่อยู่ข้างหลังเรา
มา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  กูฮิวเร็วนะฮิวเร็ว
ลงลงลง
เฮ้ยไอ้เชี่ย
กูฮิวเร็ววิ่ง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 
ลง
ไอ้เชี่ยมาแล้ว
ฮิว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 
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเพื่อนตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ย
อะไรเพื่อน
ฮิวเร็วแต่แบบนี้ก็ไม่น่าดีนะเพื่อน
เอาเรื่องไอ้เชี่ย
เปลี่ยนจังเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนผ่าน
ไปปั่นเร็วเครื่องข้างล่างมึงเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เครื่องข้างล่างกูเนี่ย
แป๊บแปลกๆนะ
มาแน่ ไม่ใช่ปั่นปั่นปั่น
มันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว
ช่วยบอกเร็วกว่านี้ด้วยค่ะ
มันทิ้ง
อ๋อ
ข้างหลัง
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้ซิบหาย
โอ้
ทิ้งแล้วช่วยบอกก่อนด้วยนะคะไม่ใช่ โดนไล่แล้วค่อยบอกว่าทิ้งแล้ว
ไม่
โอ้โห
ไม่ไม่รู้ว่ามันทิ้งไหมเมื่อกี้
โดมมึงวิ่งมาทำไม
ดี
เอาชิบหายอะช่วยช่วยก่อน
ช่วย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 เร็วช่วยเร็ว มันอุ้มไปแล้วโล่ไปแล้ว
เอาไปทิ้งลุ้นแทน
ทิ้งเลยทิ้งเลยกูมีกระเป๋าทิ้งเลย
โอ้โห
โล่ไปแล้ว
ไปปันไปปัน
ไปตรงพวกไป วิ่งไปตรงพวกมึงอะ ไม่ทันแล้ว
มันไปทุบเครื่องมึงเพื่อนไอ
โอ้โหจะเสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้
ใช่ เฮ้ยไม่เห็นกูวะ เฮ้ยเห็นดิชัด ชิบหายล้ม
ลาก่อนเพื่อน
โอ้โห
ไม่ได้
พี่ น้องว่ามันเอาไอ้นี่มาแน่เลย ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่หรอกมั้งคิดว่า
โนวันเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ที่กันกันกัน
อ๋อ กันบอดอะเหรอ
เออจะจะไม่ใช่จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วอีกนิดนึง โอ้โหนิดเดียวเอง
นิดโอ้โฮ นิดเดียว
ไปหาพี่แล้วปะ
ใช่ใช่ใช่มาผม
โอ้โฮเพื่อนสะพายกระเป๋าสวย
ขึ้นมาก่อน
ได้ ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ น่าจะอยู่กับไอซ์ ไม่ อยู่กับ
อยู่ข้างหน้ากู
ไม่รู้อยู่กับใครตอนนี้
อยู่ข้างหน้ากู เฝ้ากูอยู่
เออ
ไปเลย
เฝ้าอีเจมส์อยู่ นี่เฝ้าอยู่
ใช่อยู่ที่กู
ปล่อยละ
ไม่ไม่อยู่ที่กู
มันวิ่งตามมาแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นผมแล้ว
เห็นว่าเห็นว่าอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่
รอแป๊บได้ไหม
ได้เลยเพื่อน มันเฝ้ากูมันเฝ้ากูอยู่มันเฝ้ากูอยู่ข้างหน้านี้
เครื่องนี้มัน
มันก็ไม่ขึ้นตามมันเนาะ
เฝ้ามันเฝ้า
มันกำลังจะไปเครื่องเสร็จเพื่อนไอ้ข้างหน้ามึง
ลงมาได้ไหมลงมาได้ไหม
ลงมาเร็วเร็วพี่ลงเร็ว
อ้าว
ไล่เพื่อนไอ้อยู่ปะไล่เพื่อนไอ้อยู่ปะใช่เร็ว
มา
แล้วฉีกไปทางขวาเพื่อนไอ้อย่ามา
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ อย่ามาทางนี้
มาแล้วมาแล้ว
ไปไป
ฮิวฮิวฮิวพี่ฮิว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 
อะไรอยู่
ไม่มีไม้ ชิบหายแล้ว
ไม่มีแต่ว่า
ไม้หมดตั้งแถบแล้วนะสงสัยฝั่งนั้น
ไปปั่นเครื่องพี่ไปปั่นเครื่องด่วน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 
มันไล่หลังกูเลย
เออ
มันจะมันจะเลื่อยกูให้ได้
<chuckles> โคตรลุ้นอะ ไอ้เหี้ย <chuckles>
เออเครื่องไหน
เครื่องนี้ โอ้โหเละไปหมดแล้วมั้งเครื่องเนี้ย
เละ
อืมเรายังอยู่ยังได้อยู่นิดนึง
ลงล่างเลย
เพื่อนไอปั่นอยู่ข้างล่างค่ะ
เออ เฟสสองกันหมด
อุ๊ย หนึ่งที
โอ้เพื่อนไอเพื่อนไออยู่แถวนี้ค่ะมันมาแล้วมันเข้าห้องแล้วแล้วอีกห้องนึงก็เจอเราแล้ว
วิ่งๆๆ ๆ ๆ ๆ
พับไม้แล้ว อย่าใกล้อย่าใกล้วนอยู่ค่ะวนอยู่วนอยู่วนอยู่เพื่อนไอวนอยู่ล้มไปแล้วหน้ากลิ้งหน้าคว่ำเลยค่ะก็เห็นเลยค่ะ
มันทิ้งนะ เอออีกเครื่องนึง
ขาชี้ฟ้าเลยค่ะ
ไปให้เสร็จเลยไปให้เสร็จเลย
กูเห็นขาชี้ฟ้าเลยค่ะ
<chuckles> ไอ้เหี้ยเดินเดินวนโต๊ะแบบลุ้นจัด
อยู่เราเนี่ยอยู่กับเราเนี่ย
เดินขึ้นมา
ไป
ให้เสร็จเลยให้เสร็จเลย
ไม่ไปไปไปทางอื่นไปทางอื่นตัดให้เสร็จได้ปะเออ
มา
กลับมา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 ไปทางนั้นแหละไปทางสองคนนั่นแหละไปแล้วไปทะไปทางเดินออกฉีกขวาไปละ
มันดำเกินไป
กลับมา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 
ชิบหายแล้วกู
เพื่อนอยู่ข้างหน้ามึง
อยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้อง
มันเห็นแน่ เรียบร้อย
โอ้
เพื่อนมันเห็นมึง
โอเค help me ค่ะ help me ค่ะไม่ค่ะหาอยู่หาคนอยู่หาคนอยู่
เอาหาว มันหาว
หาหาอยู่หาอยู่
ใช่มันหาคนอยู่
น่าจะเจอละ
ไปแล้วค่ะวิ่งไปแล้วค่ะวิ่งไปแล้วค่ะ
ไอ้เชี่ยเจอแล้วจริงด้วย
ต้องสอยลงมาแล้วค่ะงานนี้ต้องสอยอย่างเดียวค่ะแล้วเพื่อนไอ้ก็วิ่งต่อค่ะตายแน่มึง
เฮ้ยหลบมันเบ้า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 
เหมือนว่าโอ้ยังไงคะ เต็มแล้วค่ะแตะมือได้ค่ะวายโน
เอาเอาเฮ้ย
เออมา
เอาชิบหายไอ้
วัน
โนวันค่ะ
เหี้ย
ต้องไปดึงเพื่อนเจลแล้วค่ะไปดึงเพื่อนเจลเลยค่ะดิฉันจะตายเองค่ะดิฉันจะตายเองค่ะ
ไปดึงเพื่อนก่อนเหรอ
เอา
ดึงเพื่อนได้เดี๋ยวลงไปดึงนะ
เรียบร้อยโดนจับ ไอโดนจับ
เร็วพี่เร็ว
เดี๋ยวกำลังไปอยู่ก็นึง
มาแน่
มาแล้ว
มาแล้ว
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
อ้าวเหี้ยติด
ผู้รอดจะมีเพียงหนึ่งเดียวใครจะเป็นผู้ที่รอดชีวิตค่ะ
พี่ไปอีกฝั่งหนึ่งสิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มีโนวันนะคะมีโนวันนะคะ
ป้อมก่อนเลย
เออว่ะ
ไป
โนวัน
ไม่เป็นไรกูเจ็บแล้วก็เหมือนโนวันนั่นแหละ
เป็นเจมวิ่ง
<laughs>
ชิบหายเอ้า
อย่าบอกอยู่ข้างล่างนะ
เปิดประตูเปิดประตู
มาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
พี่ล่อไปข้างบนไป
เปิดประตูเปิดประตูแล้ว มึงลองมาโดดทับหัวมึง
ไม่มีหรอกแม่คิดมาก
ไป เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
เร็วๆอะไรยังไม่ถึงครึ่งเลยพี่
โอ้ยเชี่ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้โหเพื่อนเพื่อน มันทำอะไรวะ มันทำอะไรวะอุ้มพี่เหรอ
อ้าว อุ้มก็ออกดิคะ
เพื่อน
ออกเลยเพื่อน
รออะไรล่ะ
เอาเลยเอาเลย
ออกค่ะ
ออกเลย รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดเพื่อน
บอกแล้วผู้รอดชีวิตมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
พี่คานออกมาพี่คานออกมาพี่คานออกมา
มึงหาเข้าอีกแล้ว มึงหาเข้าอีกแล้วค่ะ
พี่คานออกมา
ได้เหรอเพื่อน
เชื่อน้องพี่คานออกมา
พวกเขาต้องขาดอ้อมไกลขนาดเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมองไม่เห็น
อย่าออกไม่เห็นนะ
พี่คานออกมา เร็ว
มันมองไม่เห็นจริง
ถลายลงมาถลายลงมาเพราะเดี๋ยวกว่ามันจะขึ้นไป
แล้วหลุมมันอยู่ไหนอะมีหลุมไหมตรงนี้
มันอยู่มันกำลังขึ้นไปหาพี่
ไม่มีหลุม
ใช่ไหมมันขึ้นไปปะไม่รู้มองไม่เห็น
ใช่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 
ใช่ ๆ ๆ มันขึ้นไปมันไม่เห็น
น่าจะกำลังขึ้นมา
ลงมาเร็วลงเร็วลงลง เร็วขานเร็วขานเร็วกว่านี้
ลงแล้ว เร็ว
อ้าวมันอยู่ข้างหน้าอีดอกมัน
ไอ้เหี้ย
เอา
รออยู่ข้างหน้า มันไม่ได้ขึ้นมาค่ะมันรออยู่ข้างหน้านี่มันเดิน
ไอ้จิ๊บหาย
เรียบร้อย
ร้อย
กูโดนหรือพี่โดน
กูรอดเพียงอย่างหนึ่งเดียวค่ะ
อย่างเดียว
รอดเพียงอย่างหนึ่งเดียว
โชคดีนะลุงบุญ
รอด หนึ่ง รอด หนึ่งก็
โอ้
โต
รอดหมด
น้องช่วยได้แค่นี้แหละ
รอด หนึ่งก็รอดหมด
ไอ้เหี้ยมันไม่ มันไม่ไปไหนเลยมันก็ยืนรออยู่ตรงนั้นแหละอีดอก